อ่าตอนนี้
ปุ๊บปุ๊บปั๊บทัวร์ เขาจะนอนกันเราเพิ่งกลาง
ทำไมเพิ่งมา กี่โมงแล้ว
ฮะ
กี่โมงแล้ว
สามทุ่มครึ่งแล้ว
ไปค่ะลุย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันที่ช่องหาแต่แนว channel นะคะ เอ่อ วันนี้คือ คืออะไรอ่ะ
เอาจะแย่งเป็นพิธีกรแล้ว ตากล้องจะแย่งเป็นพิธีกรแล้วพิธีกรอยู่ข้างหลัง มาถือกล้อง
<laughs> ผิดคนเหรอ
เออ
ผิดคน
เอามาถือกล้อง
ขอไปทำหน้าที่ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับหาแต่แนว channel ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงรีวิวลานกางเต็นท์นะว่าพื้นที่ลานจะเป็นประมาณไหนที่
อืม
บ้านอิ่มสุขเพชรบุรีแก่งกระจานเอาเดี๋ยวขึ้นเพจตรงนี้ไว้ให้นะครับอ่าปึ๊บที่เห็นด้านหลังเลยก็ก่อนเข้าไปก็จะมีโซนบ้านพัก
ที่นี่เขามี
บ้านพักด้วย
รีสอร์ทหรือบ้านพักให้ด้วยนะคะก็จะเป็นโซนตรงนี้
เออ อืม
ซึ่งเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้พาเข้าไปดูนะคะ
สนใจก็ติดต่อมาทางเพจ
ใช่
บ้านอิ่มสุข
ดูแล้วใหญ่กว้างมากเลยนะคะ เหมาะกับแบบหมู่คณะมากๆ
อ่ะที่เห็นด้านหลังก็เป็นลานจอดรถนะ
คือทางเข้าเนี่ยเข้ามาจากด้าน
นี่
ด้านนี้นะคะ
เออแล้วก็ที่นี่มันไม่มีในแมปนะอยากดูแมปก็เข้าไปดูในเพจได้เออเมื่อคืนผมก็เขาปักมาให้ผิดเหมือนกันชีวิตเปลี่ยนเลยหลงไปสิบกว่าโล
อืม อืม โอเค
เออ
พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอลานจอดรถนะคะ
จอดนี่เลย
จอดได้
ตามด้านหลังผมเลยเอ้ยจะผ่านตรงนี้ก่อนที่นี่ร้านขายของเขาไม่ค่อยมีนะแต่ว่าเหมือนแบบสั่งผ่านเซเว่นได้
อืม อืม
มาตามนี้ผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วแหละเออเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
ว่าที่ไปเซเว่นน่ะ คือมันไม่ไกลระยะทางไม่ไกลนะคะ
เออ เอ้ยแต่เขาเหมือนเขาดีลไว้นะ add ไลน์ผ่านเซเว่นได้นะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
อ่ะ อ่า
อ่า
แล้วข้างหลังก็เป็นลานกางเต็นท์นะคะที่นี่ลานกว้างมาก
ที่ด้านหลังอ่ะ เออด้านหลังอ่ะเห็นเนี่ยกางได้หมดเลยนะแต่ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปอ่าเดี๋ยวพาจะพามาดูให้ตากล้องพาดูดีกว่าเออ
ร้อนไหม
ฮะอากาศดี
ร้อนไหม ต้องเรียกทริปนี้ว่าทริปกางเต็นท์หน้าร้อนนะคะ ร้อนนี่คือร้อนโคตรร้อนเลย
อากาศดีดีที่ไม่ตาย ก็เอ้ยแต่เมื่อคืนเรานอนมาแล้วนะ
อืม
หนาวนะบอกเลย
เย็นดีกว่า เรียกเย็นดีกว่า ยังไม่ถึงขั้นหนาว
เออยี่ห้ายี่ห้ายี่หกองศา
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูลานกันต่อ
อ่ะ พอลงมาแล้วนะคะ ลงมาปุ๊บ ลานกางเต็นท์ติดน้ำนะคะ
ติดน้ำหมด
ต้องบอกก่อน ลานกางเต็นท์ติดน้ำ
แต่ว่า ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เห็นด้านหลังผมอ่ะ
อ่ะ
เขาเรียกว่าแบบหญ้ามันจะไม่ค่อยเขียวเหมือนตรงเนี้ย
นี่
เออตรงนี้หญ้ามันจะเขียวหน่อยข้างหลังก็จะหญ้าอ่อนๆผมพาน้องแมวมาด้วยผมก็จะเอาฝั่งเนี้ยแหละแต่จะอยู่ฝั่งนู้น
อือฮึ
เออแต่ก็จะติดน้ำหมดสามารถกางทำกินอะไรได้วันนี้ก็สังสรรค์กันหน่อย
ลานกว้างแล้วก็มีที่นั่งที่เขาเรียกอะไรที่ถ่ายรูปอะไรตรงโซนด้านนู้นนะคะ ตอนวันนี้คนค่อนข้าง
เออ แล้ว
เยอะเหมือนกันนะคะ
เนี่ยห้องน้ำถ้ากางตรงแถวเนี่ยห้องน้ำจุดนู้นอ่ะอยู่ตรงนู้นนะห้องน้ำจุดแรกอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพามาดู
อ๋อ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าจุดจุดแรกไง
เออ
เราไปเข้าเรากางอีกที่หนึ่งเราก็ไป
เข้าจุดสอง
เข้าจุดที่สอง
อ่ะเดี๋ยวเดินดูว่าสภาพลานจะเป็นประมาณนี้นะครับ
คืออันเนี้ยแดดร่มแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะกางใต้ร่มไม้อ่ะเราแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าร่มไม้นะคะ ช่วยกันร้อน
อืมก็กลางวันอ่ะร้อนนะ
อืมร้อนมากเลยแหละ
เพราะวันสงกรานต์อ่ะปกติก็ร้อนอยู่แล้วมาเจออย่างเงี้ยร้อนเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับลานก็จะติดน้ำตลอดเนี่ยก็กางได้หมดบริเวณนี้
อืม ร้านกว้างนะคะ ไม่แออัดนะคะ กว้างมากๆเลยแหละ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะคะ
เฮ้ยเขามีที่เล่นน้ำให้ตลอดนะมีห่วงยางห่วงยางให้โหน
เอาจริงเหรอ ไหน
เออนู่นน่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายไว้แล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเราอยู่ที่แม่น้ำเพชรบุรีเพิ่งลงน้ำตอนแรกโอ้โหเย็นมากเลยเสียดายแก้วไม่ลงแต่ตากล้องลงไม่ได้ครับต้องดูแลแมวโน่นโอ้ข้างหลังผมโน่นเห็นไหมเออโดดไปแล้วหนึ่งลายเดี๋ยวไปโดดไหมเดี๋ยวไปโดดแล้วขึ้นตรงนู้น
อ๋อ
<laughs> ตากล้องบอกไม่ไม่เอาครับโอ้โหก็บรรยากาศก็ประมาณนี้น้ำเย็นมากด้านหลังผมก็เหมือนแบบมีสองช่องนะด้านหลังนะแล้วแรงเลยเนี่ยเนี่ยแก่งเขาเราล่องแก่งมาอยู่ถ่ายไว้ดูอยู่กิจกรรมล่องแก่งก็อาจจะมาจากรีสอร์ทอื่นนะอืมก็บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้
นอกจากจะกางเต็นท์ติดน้ำแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นลานตรงนี้ก็คือกางได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็จอดรถ
ลานกว้างๆโล่งๆอย่างเงี้ยกางได้เหมือนกัน
จอดรถข้างๆได้เลยจอดรถได้ตลอดลานก็ประมาณนี้อันนั้นคือเต็นท์เรา
อืม
ที่อยู่
ซึ่งร้อนเหมือนกันค่ะ กางเราไม่ได้ติดร่มไม้มาก เพราะว่าตอนที่เรามาก็คือพื้นที่คือแบบว่ามีคนแบบว่าแน่นแล้ว
อืม
นะคะ
ก็เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดคร่าวๆเลยไหม
อ่าได้
ก็ที่นี่เขาคิดเป็นเต็นท์นะครับเต็นท์ละสามร้อยบาทสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะเดี๋ยวตอนเย็นเห็นคนดูแลเขาบอกว่าจะมีคนมาเดินเก็บ
อ๋อ อ่าฮะ
เออแล้วก็มีอะไรแอร์เข้าได้จันทร์ถึงศุกร์ฟรีเสาร์อาทิตย์คืนละสองร้อยมีสัญญาณมือถือมีไฟฟ้าแล้วก็สามารถประกอบอาหารได้ walk in ได้เลยอ่ะไม่ต้องจองเพราะเมื่อคืนผมมาถึงนี่ประมาณสามทุ่มหน่อยๆสามทุ่มไปหน่อยนี่แต่โทรบอกเจ้าของร้านไว้ก่อนนะ
อืม อืม
ไม่ได้ว่าพรวดพลาดเข้ามานะเพราะเราขออนุญาตเขาแล้วเพราะก็เกรงใจเหมือนกันกว่าจะกางเสร็จกว่าจะได้กินข้าวก็กว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนแล้วนะ
อืม อืมใช่
เออเพราะว่ามันมีเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยที่ทำให้เรามาช้า
ไม่ได้จองนะ เพราะว่าทักถามที่เพจนะคะ ก็คือ
เขาไม่ได้ให้ จองนะที่เนี่ย
walk in อย่างเดียว
เออเขาให้ walk in มาเลย
อ่ะ สิ้นสุดลานก็คือจะเนี่ยสุดเขตที่พี่เจ้าถิ่นอยู่นะคะ แล้วก็มีเด็กๆน้องๆพี่ๆนะคะ มาเล่นน้ำก็คือจุดนี้ก็คือลงได้เลยนะคะ ใส่ชูชีพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู
จุดล้างจานกับห้องน้ำ
อ่ะ ไป
เออ
ซึ่งจริงๆอ่ะเรา
แล้วก็แล้วก็มีที่ทิ้งขยะด้วยตรงนี้
เราอยู่ไม่ไกลนะคะ จากจุดที่ล้างจานแล้วก็ห้องน้ำ
นี่ก็จะเป็นจุดล้างจานนะที่เห็นข้างหน้า
อืมที่นี่งดใช้เสียงนะคะ งดใช้เสียงดังสี่ทุ่มนะคะ
แล้วก็จะมีที่ล้างจานกับน้ำยาไว้ให้ด้วยน้ำก๊อกสองอันแต่ผมเมื่อเช้าผมล้างก๊อกนู้น
โอ้ที่ล้างจานน้ำแรง
ก๊อกนี้น้ำแรงล้างชอบล้างก๊อกนี้มันยืดได้ไง
อืม
ข้างๆติดกันก็เป็นนี่เลยจุดทิ้งขยะยกนี่ขึ้นนะเขาบอกระวังไม้หล่นใส่หัว
อืม
ก็คงไม่โง่ขนาดนั้น
ก็นำขยะใส่ถุงดำแล้วก็
อ่ะ เออ
ถ้าเป็นไปได้หรือทำได้ก็คือแยกขวดนะคะ
พวกขวด พวกขวดพวกอะไรก็แยกไว้เขาหน่อยเขาจะได้คนเก็บจะได้แยกง่ายๆนะเออจะได้ไปใช้ประโยชน์หรือว่ารีไซเคิลต่อไป
อืม ง่ายๆ ด้านข้างนะคะ ไม่ใช่สิ ด้านบน
ด้านบนจะเป็นห้องน้ำ
อ่าฮะ
ติดกับที่พักเลยอาจจะเป็นเนินนะตรงนี้เป็นเนินชันขึ้นไปนะ
เอาเรื่องนะ
นะ
เดินจริงๆก็เหนื่อยนะ ห้องน้ำ
ห้องน้ำหญิงอยู่ถ้าหันทางนี้ก็ซ้ายมือจะมีป้ายแต่ห้องน้ำชายป้ายหลุดไปไหนไม่รู้
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำนะคะ
ไม่มีคนพอดีเลยอ่ะห้องน้ำชาย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำชายกันก่อนนะคะ
ไม่มีคนพอดีเป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องหนึ่งห้องครับ
หนึ่งห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องอาบอาบน้ำ
เออ
แล้วก็เป็น อันนี้เป็น
สุขาสองห้อง
สุขานะคะ มีโถปัสสาวะไหมด้านหลัง
มีสองโถ
อืม
กับอ่างล้างหน้าสองอ่างเอานึกว่าเอานึกว่าที่อาบน้ำมีสองห้องนะไม่ใช่
อืม ห้องอาบน้ำมีห้องเดียวนะคะ
ก็ยังไม่ได้เข้าไงยังไม่ได้อาบ <laughs> อันนี้เป็นโถปัสสาวะ
จักเอ๋ เราพาน้องตะตุมาด้วย
อีกสองโถ
โอ้วิวแบบ
<laughs> ดิบๆนะ
เดี๋ยวแกจะพาไปดูห้องน้ำหญิงนะคะ ก็คือ
เดี๋ยวรอข้างนอก
แก้วค่ะแล้วแหละเหมือนกันนะคะ ก็คือด้านหน้ามีกระจกนะคะ มีอ่าง น้ำก็ไหลแรงระดับปานกลางนะคะ ห้องแรกเหมือนกันเลยค่ะ มีห้องอาบน้ำ ในห้องอาบน้ำก็จะมีเอ่อที่ที่แขวนผ้านะคะ ชั้นวางของ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ สองห้องที่เหลือก็จะเป็นเอ่อห้องสุขานะคะ นี้ ชึบมีฝั่งเดียวนะคะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะคะ โล่งๆ ไปค่ะ ความสะอาดก็อยู่ที่ระดับสัก หกเจ็ดแล้วกันนะคะ
อ่ะก็ย้ำนะครับที่นี่ไม่ต้องจองนะครับ แต่เออลองทักมาสอบถามก่อนก็ได้ เพราะที่นี่เขา walk in ได้เลย มาก่อนได้ก่อน มาช้า
อืม
ก็เรียกทีหลัง <laughs> เออ
แต่คิดว่ารองรับได้หลายเต็นท์อยู่นะคะแบบสิบยี่สิบสามสิบอัพเลยนะคะ
อืม ก็ดูอ่ะ อ่าให้ดูคร่าวๆอืม
อ่า นี่ก็คือมุมจากด้านบนนะคะ
เนี่ยรถก็
เต็นท์หาแต่แนว channel ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ โอ้ชี้ผิดตรงนี้นะคะ
รถก็จอดได้เลยนะ ตามนี้ใต้ร่มไม้ก็เดี๋ยวไปพบกับเมนูยามเย็นช่วงเย็น
อืม
นะ ว่าเราจะทานอะไร
โอเค
กลางคืนบรรยากาศดีมากบอกเลย นอนอยู่เหมือนอยู่อุทยานอะเสียงแบบนกนานาสัตว์อะไรแบบ โอ้โห
ใช่ แต่ว่า
โอเค อากาศดีหญ้านุ่ม
ป่ะคะเดี๋ยวเราพาไปดู
แต่ว่าเอ้ยมีเนี่ยหน่อยนึง
หึ
มีมด
อ๋อ เราลืมบอก มีปลั๊กไฟ
มี เออเอาไฟก็อยู่ตามพวกต้นไม้อะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆมาเดินดูเอา
อืม
แล้วก็อันนี้ก็ตรงที่เราอยู่ก็มดเยอะหน่อยนึง
อืมอืมมดแดง
ไม่รู้ ไม่รู้ไปนอนทับรังนกหรือเปล่า เอ้ยรังมด
รังมด
<laughs> รังนก
มดนะคะก็มีข้อดีข้อเสียนะ
เอา
แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคเลยแหละ ถือว่าเราเรามองว่ามันดีนะ มันกว้างมันไม่แออัดนะคะอาจจะเทศกาลด้วยนะคะ
อืม อืม
อะไรด้วย อยากให้ทุกคนได้มานะคะ แม่น้ำเพชรบุรีนะคะสวยมากเลย
อืม สนใจก็ติดต่อที่เพจบ้านอิ่มสุข
อือฮึ
อืม
ไปค่ะ แล้วไปเจอกันตอนมืด
เย็นนะ ครับก็มาพบกับเมนูยามเย็น ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ จะเก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆดูบรรยากาศช่วงเย็นของ ลานกางเต็นท์บ้านอิ่มสุข เพชรบุรีแก่งกระจาน นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ค่ำคืนนี้ โอ้ ตรงนี้ใต้ต้นไม้มดเยอะนะเพื่อนๆแนะนำอย่ามาตรงนี้ใต้ต้นไม้ตอนแรกเขาจะฉีดยาให้นะเพื่อนๆ แต่เรามีน้องแมวมาด้วยไง เลยกลัว ว่าตอนเช้าแมวออกมาหรือว่าปล่อยแมวออกมาเงี้ยคือแบบ ยังไงอะแบบแมวไปกินหญ้าเงี้ยจะเป็นอันตรายต่อน้องแมวก็เลยไม่ให้เขาฉีดแต่เขาดูแลดีมากนะที่นี่ก็บรรยากาศดีครับ ยามค่ำคืนก็เงียบดี ไม่ค่อยมีหลายกลุ่ม ก็ขอแนะนำเลยครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่รู้จักที่นี่ บ้านอิ่มสุขแก่งกระจาน มีรีสอร์ทมีที่พักแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วย มีน้ำให้เล่น ที่พักก็ติดแม่น้ำตลอดนะครับ ก็บรรยากาศโอเคหญ้าเขียว ประมาณนี้ สัญญาณมือถือก็มีนะครับ ผมใช้ TrueMove TrueMove ก็ขึ้น สี่จี แต่ไม่ขึ้น ห้าจี ก็มีสัญญาณตลอด แต่ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้ พอฟังเพลงดู YouTube เล่น Facebook โทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับ ก็ที่นี่ก็คืนละสามร้อยนะ เหมือนที่เราพูดไว้ เมื่อคืนเราก็มาสามทุ่มก็ที่เขาเก็บไปหกร้อยก็ตามนั้นนะครับ เพราะก็สองคืน สำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับสวัสดียามเช้านะครับ
<chuckles>
ตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้ว
ไม่เช้าแล้วมั้ง
แดดเริ่มลงแล้วก็ผมก็เริ่มเก็บของข้างในเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอเติมพลังก่อน แล้วก็เดี๋ยวเก็บของกันต่อ นี่ครับ
อากาศเมื่อคืนเป็นไง
อากาศเมื่อคืนดีครับ ดีจริงๆ
เย็นๆเนาะ
ดีจริงๆนะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่ดีที่ไม่ตายนะ ดีจริงๆก็เย็นพอดีครับ
อืม
นอนได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
องศาไม่เหมือนในบ้านนะ
อืม
ไม่เหมือนแอร์ อันนี้แอร์ธรรมชาตินะ เย็นกว่า
อืม
มีน้ำค้างด้วย ก็เดี๋ยวขออนุญาตเติมพลังครับ เช้านี้ตากล้องแก้วอะไรนะ เมนูอะไร
อะไรนะ
โบโลน่า โบโลน่าผัดมาม่า
เนี่ย
นี่
มาม่าแห้งโบโลน่า
เออ
นี่คืออาหาร
นี่คือจริงๆครับ ไม่ได้เมค
<chuckles> ไม่มีพ่อครัว <chuckles>
เอ อ ไม่มีพ่อครัวทริปนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวเราเก็บของให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เราก็
เออ สภาพ
เออ เก็บของเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปก่อนกลับ เดี๋ยวไปถ่ายห้องน้ำให้ดู แล้วก็เราจะไปเลาะๆแถวเนี้ยแหละ
อืม
แล้วรอติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย เออ
อืม
เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ครับแล้วแล้วก็เก็บของมาที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ก็ก่อนกลับตามสัญญาจะพามาดูห้องน้ำชาย
อีกจุดหนึ่งจุดแรกแล้วกัน
อีกจุดหนึ่งนะที่อยู่ที่บอกเนี่ย ที่ถ่ายให้ดูตรงนั้นนะอีกจุดหนึ่งจะแบ่งเหมือนซ้ายกับขวานี่จะติดห้องสัมมนา แต่อันนี้เราไม่เคยเข้านะอ่ะก่อนกลับเลยพามาดูห้องน้ำชาย
อืม
แต่เรามาสำรวจเรียบร้อยนะเพื่อนอ่าอันนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แต่ไม่รู้ใช้ได้เปล่า เออมีฝักบัว
อืม
เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นสุขาสองห้อง เหมือนฝั่งนู้นเลย นี่เอา
อันนี้ห้องน้ำชายนะคะ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ เอาเห็นไหมเอา
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน ไม่มีที่อาบน้ำนะ เป็นห้องสุขา แล้วก็มีอ่าง ล้างหน้ากับกระจก หนึ่งอ่าง ข้างๆก็มีโถปัสสาวะสองโถ เป็นโถผู้ชาย ประมาณนี้ ดูไหมห้องน้ำหญิงดูไหม
ไป ข้างๆกันนะคะ
นี่เหมือนจะเป็นห้องห้องจัดเลี้ยงนะ อ่ะข้างหน้าก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่าง อ่างล้างล้างมือเหมือนเดิมอ่ะให้แก้วถ่ายดู
มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ
เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งอะไรกับห้องสุขาอีกสอง เอาผู้หญิงก็ไปเปิดให้เขาดู
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ใช่
เออ ก็ดูเอาเองนะเพื่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปต่อ เราจะไปที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับของหาแต่แนว channel นะ ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีสามช่องทางเนาะที่ติดตามได้มีแฟนเพจ เป็นเพจ Facebook กับ TikTok แล้วก็ YouTube หาแต่แนว channel เหมือนกันหาแต่แนวภาษาไทย channel ภาษาอังกฤษ นะ
อือฮึ
ก็ฝากเข้าไปติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางทางนะ
ไป
เออฝากอย่าลืมกด subscribe นะเพื่อน